ก็สวัสดีนะคะ วันนี้นะคะจะมาสอนเพิ่มหัวใจของ ไอ จี กันนะคะ เพื่อนๆท่านใดอยากได้ยอดหัวใจเพิ่มนะคะ อยากให้โพสต์นะคะ เปิดการมองเห็นมากขึ้นนะคะ ก็ให้บริการนี้เป็นตัวช่วยกันไปนะคะ ก่อนอื่นเลยเข้าไปที่หน้าเว็บไซต์ Google ค่ะ พิมพ์คำว่า เค เอ็ม social หรือกดผ่านลิงก์จากด้านล่างกันไปได้เลยนะคะ
เว็บไซต์ เค เอ็ม Social จะอยู่ด้านบนสุดตรงนี้เลยนะคะ กดกันไปด้านในได้เลยนะคะ เข้ามาสู่หน้าเว็บไซต์แล้วนะคะ เว็บไซต์ตรงนี้มีอยู่หลากหลายบริการ ไม่ว่าจะเป็นเพิ่มยอดไลค์ เพิ่มผู้ติดตาม เพิ่มคนดูไลฟ์สด เพิ่มคอมเมนต์ เพิ่มรีวิว และบริการอื่นๆอีกมากมายในหลากหลายบริการและหลากหลายแพลตฟอร์มเลยนะคะ ในตัวแพลตฟอร์มมีอยู่หลากหลายแพลตฟอร์มค่ะ ไม่ว่าจะเป็นของ Facebook YouTube ไอ จี TikTok Twitter Telegram นะคะ สามารถเลือกสรรใช้บริการกันไปได้เลยนะคะ เป็นบริการออนไลน์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ มีแอดมินคอยบริการเพื่อนๆด้วยนะคะ เว็บไซต์ตัวนี้มีประสบการณ์มากกว่า สิบ ปีเลยนะคะ จึงเชื่อมั่นได้เลยว่าเป็นเว็บไซต์ที่มีคุณภาพมากๆเลย เพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่ยังไม่เคยสมัครเข้าใช้งาน สามารถกดสมัครเข้าใช้งานกันได้ตรงนี้เลยนะคะ ใส่ชื่อผู้ใช้งาน อีเมล รหัสผ่าน ยืนยันรหัสผ่าน อย่าลืมติ๊กตรงนี้นะคะ กดสมัครกันไปได้เลยค่ะ หรือสมัครผ่านลิงก์ Google กันได้ง่ายๆกันตรงนี้เลยนะคะ แต่หากเพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่เคยล็อกอินกันไปแล้ว เคยเข้าใช้งานกันไปแล้ว สามารถย้อนกลับได้เลยนะคะ กดเข้าใช้งานกันได้ตรงนี้เลยค่ะ เข้ามาสู่หน้าเว็บไซต์แล้วนะคะ เว็บไซต์ เค เอ็ม Social นะคะ ไปที่หมวดคำสั่งมือใหม่ตรงนี้จะมีหมวดหมู่อยู่ตรงนี้นะคะ หมวดหมู่ตรงนี้จะมีอยู่หลากหลายบริการหลากหลายแพลตฟอร์มให้เลือกกันเลยค่ะ สามารถเลือกสรรใช้บริการกันไปได้เลยนะคะ
หมวดหมู่บริการด้านบนสุดตรงนี้ วันนี้จะเลือกเป็น ไอ จี นะคะ ตัว ไอ จี ก็จะอยู่ด้านล่างนะคะ วันนี้จะเลือกเป็นถูกใจหัวใจ ไอ จี นะคะ ตัวนี้มีถึงหลากหลายหมวดหมู่กันเลยนะคะ ห้าหมวดหมู่กันด้วยกัน พอเลือกเป็นตัวรับประกัน สามสิบ วันตรงนี้แล้วกันนะคะ กดเข้าไปด้านในได้เลย บริการด้านในนะคะ มีถึง สาม บริการกันเลยค่ะ ขอเลือกเป็น หนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์ นะคะ จะเป็นตัวด้านบนสุดตรงนี้ ตัวนี้รับประกัน สามสิบ วันนะคะ ตามหมวดหมู่เลย ตามที่ไปตรงนี้เพื่อนๆสามารถอ่านให้เข้าใจก่อนการสั่งซื้อกันไปได้เลยนะคะ ในส่วนลิงก์ตัวนี้คัดลอกมาได้เลยนะคะ จากโพสต์ที่การจะใช้บริการ ขอเลือกเป็นโพสต์ที่สามตรงนี้แล้วกันนะคะ กดเข้าไปด้านในได้เลยค่ะ ยอดเดิมอยู่ที่หนึ่งร้อยห้านะคะ คัดลอกนี้แนะนำไปวางกันได้เลย ปริมาณขั้นต่ำตรงนี้นะคะ อยู่ที่สิบนะคะ ใส่กันไปสักยี่สิบนะคะ ในราคาไม่ถึงหนึ่งบาทนะคะ กดส่งกันไปได้เลยค่ะ ระบบตัวนี้นะคะ ก็เด้งมาได้รับการสั่งซื้อของคุณแล้วนะคะ ไปดูหน้าประวัติการสั่งซื้อกัน ในหน้านี้นะคะ เป็นออเดอร์ทั้งหมดเลย ที่เคยได้รับการสั่งซื้อไปแล้ว สามารถย้อนกลับดูรายละเอียดกันได้เลยนะคะ ตอนนี้นะคะรอระบบตรวจสอบลิงก์และดำเนินการเติมยอดสักครู่หนึ่งค่ะ
มาดูช่องทางการเติมเงินกันนะคะ ช่องทางการเติมเงินมีอยู่ สอง ช่องทางค่ะ จะเป็นตัวสแกน คิว อาร์ Code กับคริปโตนะคะ สามารถเติมเงินกันไปได้เลยนะคะ บริการนะคะ ในตัวบริการตัวนี้นะคะ ทุกๆบริการเลยและทุกๆแพลตฟอร์มจะอยู่ในนี้กันทั้งหมดเลยค่ะ สามารถเลือกดูรายละเอียดทางด้านขวามือตรงนี้ได้เลยนะคะ กดกันไปด้านในได้เลยนะคะ อ่านรายละเอียดให้ชัดเจนและสามารถสร้างคำสั่งซื้อได้ที่หน้านี้กันเลยนะคะ แนะนำเพื่อนตรงนี้หากเพื่อนท่านใดนะคะ สนใจในบริการของเว็บไซต์ตัวนี้สามารถคัดลอกลิงก์ตัวนี้กันไปได้เลยนะคะ ค่าคอมมิชชั่น ห้าเปอร์เซ็นต์ กันเลยค่ะ มาดูติดต่อแอดมินกันค่ะ ติดต่อแอดมินตรงนี้หากเพื่อนท่านใดนะคะ ที่ มีปัญหาเติมเงินไม่เข้ายอดไลค์ไม่ขึ้น สามารถมาขอความช่วยเหลือกันได้ตรงนี้เลยนะคะนำเลขออเดอร์มาวางกันถึงได้เลยนะคะ ส่งเลขออเดอร์ได้เลยนะคะ ส่งรูปได้ด้วยค่ะ ส่งตัวกันไปได้เลยนะคะ ตอนนี้กลับไปดูที่
ในตอนนี้นะคะ ยอดการสั่งซื้อก็ขึ้นกันมาแล้วนะคะ ก็ยอดหัวใจขึ้นกันมาแล้วค่ะ เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ไลค์แล้วนะคะ เพื่อนๆท่านใดสนใจในบริการของเว็บไซต์ เค เอ็ม Social กดผ่านลิงก์กันมาได้เลยนะคะ การใช้งานก็ง่ายๆนะคะ เพียงคัดลอกลิงก์ที่ต้องการจะใช้บริการเปิดสาธารณะแค่นี้ก็ใช้งานกันได้ง่ายๆแล้วนะคะ ไม่ต้องใส่รหัสด้วยนะคะ